ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย เอ็ม เอส เอส Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับณตุลดิจิตอล สี่จุดศูนย์ นะครับในรายการจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ครับ อย่างเคยครับที่เรารู้กันเป็นประจำคุณปราชญ์ที่ประจำกับรายการของเราและให้ความรู้ความคิดทันสมัยมากมายนั่นก็คืออาจารย์วโรชาจันทโชติครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ
<laughs> ท่านผู้ชมครับได้มาพบกันอีกแล้ว
ครับฮะ
นะครับแล้ววันนี้ใส่สีส้มเลยนะฮะ <laughs> ดูสดใส
ติด ติดเทรนติดเทรน
ติดเทรนด์เขานิยมกันตอน แม่แม่ครับตอนนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับเราก็จะคุยกันถึงในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องบ้านเรื่องเมืองที่มันเกิดขึ้นนะเราไม่เข้าข้างใครไม่อะไรทั้งนั้นของความต้องการของเราคือให้เราอยู่ได้
<laughs> ครับ ฮะ
ชีวิตของประชาชนที่ทั่วๆไปคนอย่างพวกเรานี่นะครับแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไงในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ให้อยู่รอดและปลอดภัย
ใช่ไหมครับให้อยู่ ให้อยู่รอดและปลอดภัยกันนะครับนั่นก็คือจุดประสงค์ของเราที่มาและมีสาระกับท่านผู้ชมครับ
ครับ นะ ฮะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากในตอนนี้ภาวะน้ำท่วม
ฮะ
มากเหลือเกินโดยเฉพาะในต่างจังหวัดภาคเหนือนี่หนักมากถึงขนาดไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนในรอบหลายสิบปี
ใช่ ฮะ ฮะ
นะครับมันเป็นท่วมจนขนาดเข้าไปถึงหลังคาบ้านคนติดอยู่บนหลังคาอะไรพวกอย่างนี้นะครับ
ครับ ฮะ
เอออาจารย์คิดว่าน้ำท่วมเนี่ยมันทำไมไม่แก้กันสักทีมันเกิดขึ้นมาอย่างไงแล้วมันเกิดได้โอ้โหจำนวนมากอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้ทุกปีอะครับทำไงเราดี
อ่าต้องเริ่มจากความสูญเสียก่อนที่เกิดมานะฮะที่เรียนมา
ครับ ครับ อ่า
ฮะเมื่อก่อนเนี่ยของเราเนี่ย
ครับ
จากไม้สักนำส่งออก
อืม ครับใช่ใช่ใช่ผมเด็กๆก็เรียนเรียน
นะ มัน อะมันก็จะเป็นรากไม้หรืออะไรพยุงน้ำไว้ชะล้างน้ำไว้หรือเขาเรียกประคองน้ำไว้
อืม แสดงว่าเราเคยเราปลูกไม้สักกันเยอะมาก
ค่อยๆใช่
เพราะเราส่งออกใช่ไหมครับโดยเฉพาะในภาคเหนือ
อ่า น่าจะประมาณห้าสิบปีนะผมได้ร่ำเรียนมาไม้สักเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรส่งออกเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
โอ้โห ครับ อืม ใช่ใช่
และแต่ตอนนี้มีไหม
อืมไม่มีแล้วน้อยลงแล้วเพราะ
พอไม่มีปุ๊บมันก็ เขาเรียกอะไรอะสภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไป
อืมอืม
เรื่องป่าไม้เรื่องอะไรดินสไลด์เอ่ยไม่มีการยึดเกาะของรากไม้ไม่มีการชะลอน้ำหรืออะไร
ครับ
เนี่ยที่เกิดณปัจจุบันเนี่ยแล้วถามว่าแล้วเราจะเอาไงกันกับประเทศไทยมีมุมมองกันบ้างไหมว่าคิดอย่างไรเราอย่ามัวมามองแค่แก้ปัญหา
อืม อืม
ต้นปัญหาคืออะไรแล้วเราก็ริเริ่มทำไป
อืม ครับ
ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดแล้วอยู่ยั้งยั่งยืนของความเป็นไทยแต่ตอนนี้ว่าเราทำอะไรกันอยู่
อือฮึ ครับ ครับ อืม มันก็เป็นธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป <chuckles> แต่มันมากระทบไง
<laughs>
คือตอนแรกเราคิดว่าเราเลิกปลูกต้นไม้ หรือว่าปลูกไม้สักแล้วเอาไม้สักมันถึงอายุที่มันจะทำเงินแล้ว ใช่ไหมครับ เราก็ค่อย ๆ เอาไปขาย เอาไปอะไรกันได้เงินได้ทองมา
คืออ่าอย่างนี้นะครับณตูนเหมือนไอ้สวนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เวลาเราปลูกอะไรเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะหมดยุคเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่
อืม
เสริม
อ๋อ
สลับฟันปลาเสริมแต่งอันนี้อ่าห้าสิบปีไปแล้ว
ครับอืม อืม
เอาสองปีปลูกเสริมต่ออะไรเสริมต่อ
อืม
แต่ตอนนี้ผมไม่มีนักวิชาการหรือเขาเรียกอะไร
ดีๆ อืม
ผู้ลากมากดีของนักการเมืองอ่ะที่มาให้แนวคิดข้อคิดแล้วก็ลงมือทำจริงปฏิบัติจริงนะครับ
อืม มัน
มันก็
มันไม่มีมุมมองของนักวิชาการเท่าไร คิดไม่ถึง
อืม
คิดไปไม่ถึง คิดว่าก็ไป มัน เวลามันผ่านเร็วมันก็ไปเรื่อย ๆ ไอ้ของก็ค่อย
อืม
ๆ หมดไป ไม้ป่า ต้นไม้ป่าไม้หมดไป
อืม
ใช่ไหมครับท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยคิดกันน่ะ มันไม่ได้เตรียมการกันไว้ไงอาจารย์
อืม อืม
พอเวลามันไม่ทดแทนไม่อะไรอย่างที่อาจารย์บอกอะ
โอ้
มันก็ค่อย ๆ หมดไป หมดไป แล้วรากเริกมันก็ไม่กันน้ำ ไม่ซับน้ำอะไรไว้ได้
ผมเนี่ย ผมต้องพูดตอนนี้นะผมมาจากเกษตรกรที่ว่าผมไม่มีความรู้อะไรมากมายผมร้องหลายโฮเลยนะหลายโฮในที่นี้ก็คือว่าคุณไม่เตรียมการ
ครับ ใช่ ๆ
คุณไม่สร้างงานคุณไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะว่า
ใช่ ใช่
วันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้นแล้วตอนนี้คุณเห็นไหมสภาพณปัจจุบันน่ะผักหญ้าทำไมมันแพง
อืม อืม
อากาศมันแปรแปรเปลี่ยนไป
โอ้โฮ เอาอีกแล้วนะครับ
ใช่
มันมีผลกันมาถึงผักหญ้า ถึงสวน ถึงอะไรเลย
เนี่ย
เพราะฉะนั้นน้ำท่วมก็เกิดจากอากาศที่แปรเปลี่ยนไปก็มีส่วนนะครับ
ก็ มีส่วนมีส่วนมีส่ว้นก็เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าความร้อน
โอ อื้อฮือ ครับ
ละลายน้ำ
อืม
หรืออะไรประมาณเนี้ยครับแล้วต่อมาอีก
อืม
เรียนไปอีกสองปี
ครับ
ข้าวส่งออก
เออ ๆ ๆ
<laughs>
ค่าไปส่งออกนี่เป็นอันดับ หนึ่ง นะเท่มาก
ฮะ ฮะฮะ
นะช่วงนั้น แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้
โอ้โหเป็นของประเทศอื่นหมดแล้วแค่
<chuckles> เห็นไหมครับ
ข้าวเนี่ย
ครับ
คนเราทำกินหรือสืบสานวัฒนธรรมไทยของการทำข้าวเนี่ย
ครับ ครับ
เด็กสมัยใหม่อ่ะ
อืม
ส่งลูกเจ้าเอ้ยลูกเต้า
อือฮึ ลูกเต้าครับ
ให้ไปเรียนสูงๆเป็นข้าราชการเป็นเจ้าคนนายคน
ครับ ครับ ครับ
คุณมุ่งหวังกันอย่างนั้น
ครับ
อะไรอย่างนั้นแล้วถามว่าเนี่ยคุณทอดทิ้งอะไรทั้งหมดของความเป็นรากหญ้าของวิถีชนบทไทย
อืม จริง
ฮะ
เนี่ย อย่างเงี้ย พอนึกไม่ถึง วันเวลามันผ่านเร็ว ไอ้นั่นก็ผ่านไป ผ่านไปจนจะไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ
ตอนนี้เราจะเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศที่ให้มีเงินตราเข้ามา
อืม อืมเอาน้ำไง
นะ
น้ำมัน เยอะ เอาน้ำไปแลกเปลี่ยน
ส่วนน้ำท่วมตอนนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เราก็ต้องแก้ไขกันไป
อืม ครับ
อะไรกันไปแต่การแก้ไขกันไปอะไรกันไป
อืม อืม
ทำการบ้านไว้
อืม
ปีหน้าน้ำมาตรงนี้เป็นที่ลุ่มที่ดอนสร้างสะพานยังไง
เออใช่ๆใช่ใช่ อืม
คูคลองขวางกว้านลำน้ำเป็นยังไงน้ำจะมาฝนจะตก
อืม
เครื่องสูบน้ำพร้อมไหม
อืม
อ่าผักหญ้าริมคลองคุณไปถลกขึ้นไหม
ครับ
เนี่ยกระทั่ง
อืม
เงินก็มีอะไรก็มีส่วนราชการ
<chuckles> จริงๆ เออเออ ทำไมมันเกิดแต่ที่เดิมซ้ำ ๆ กันเนี่ย
ฮะ
ไม่จดไม่ ส ดูไว้เช็กว่ามันเกิดได้ยังไง สถิติยังไง เรามาสร้างมาอะไรทำ
ฮะ นะ
เขาก็คงทำแหละบางแห่ง ใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่บางแห่งก็มันก็ไม่ทำ มันถึงเกิดอีก มันเกิดอย่างงี้ทุกปีได้ยังไง ทำไมมันไม่มีปัญญาในการที่จะทำเหรอ มันเกิดมาหลายสิบปีแล้วนะ น้ำท่วมทุกปี ทุกปี ทุกปี ทำยังไงเหรอ
อ๋อนักการเมืองเนี่ยอาสาไปเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าคุณดีเด่นแล้ว
อืม
กลายเป็นคนโง่นะเนี่ย
เดี๋ยว เพราะ เพราะบางทีเห็นแก่บ้านนี้ สองร้อย บ้านนี้ สามร้อย เห็นแก่เงิน นักการเมืองเก่ง
ไม่ใช่
ๆมันถึงไม่มี
เหมือน เหมือนผมไปหลายที่หลายทางแล้วเนี่ย
เออ ครับ
มันมีรถไฟผ่านเมืองมันมีถนนผ่านเมือง
เอ อ ๆ อืม
ในเมื่อมันไปแออัดคุณก็ทำฝัดเว
เออใช่ๆ
อ้อมไปอะไรไป
ๆ ๆ
อย่างน้อยมันก็ระบายได้ก็เหมือนอย่างเช่นอย่างน้ำเนี่ยแล้วคุณไม่คิดทำกันอะไรกัน
เออใช่ อื ม
คุณจะมัวไปสร้างเขื่อนสร้างอะไร
ๆใช่ๆ
คุณเอาณปัจจุบันแล้วงบประมาณคุณมีไหมประเทศไทยจะอดตายนะ
อืม อืม
คุณยังไม่รู้เลย
งบประมาณเนี่ยมันเหลือ บางคนถึงกับเอางบประมาณเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศให้มันหมด <laughs> เพื่อปีหน้าจะได้ได้อีก
เอาอีกแล้ว
นะ อันนั้นก็อย่างงั้นก็มี แบบนั้นก็ผมก็เจอมาเยอะแหม
ครับ นะ
แต่นี่ แต่ทีนี้เราไม่ ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้ว
อืม
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องเอางบประมาณทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในสิ่งที่จำเป็น อย่าไปผลาญกันเลยครับ อันไหนไม่ใช้น้อยก็คืนคลังไป อันไหนที่คลังได้กลับมาเยอะ ๆ ก็เอากอน ก้อนนั้นน่ะเอามาทำเสีย โดยเฉพาะในเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันเสียหายมากนะครับ มันตายกันนะตั้งหลายคน แล้วก็หลายประเทศก็เป็นอย่างงี้ ใช่ไหม ของเราทำได้นี่ มันรู้มันมาตรงนี้ ทำไมเราไม่ทำอะ เนาะ
ลุงเกษตรนะผมพูดได้เลยนะผมเนี่ยจบมสาม
เออ ครับ
แต่ผมเนี่ยประสบการณ์ที่จมน้ำอยู่ตลอดอะไรอยู่ตลอด ผมมีการป้องกันคือทำเรือยาแนวไว้หาผักหาปลา
ครับ อืม
อ่า ล้างไหล้างอะไรทำปลาร้าทำอะไรไว้
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ว่า นักการเมืองเนี่ย คุณมีสติปัญญาคุณก็รู้บ้านคุณเกิดปัญหายังไงอะไรยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
คุณมา คุณไม่แก้ไขอ่ะคุณมาป้อง
ใช่
เขาเรียกไม่ไม่ป้องกันปัญหาคุณมาแก้ไขกันอย่างเดียวแล้วมันก็ซ้ำซากกันอยู่อย่างนี้
ใช่ คือเขาไม่ได้มาจมน้ำด้วยนี่ <laughs> สอง
<laughs>
ก็คิดว่าเงินก็ซื้อได้ ยังไงเดี๋ยวเขาก็ได้กลับไปมีอำนาจมีตำแหน่งในหมู่บ้านนี้อย่างงี้
ก็อย่างนี้ล่ะลุงเกษตรก็คือว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มารับกรรมกันเองนะครับ
อืม
มาอยู่ลำบากมากเลย
อืม
ผมถึงว่าเราจะต้องเลือกคน ทำไมเราไม่มีนักการเมืองที่จริงใจต่อประชาชนและจริงใจต่อประเทศชาติ วางแผนกันให้มันดี ปีหน้าห้ามน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมให้มีเรื่องเลย ย้ายคนนั้นคนนี้คนนี้ไปเลย รับรองว่าดี ใช่ไหม นี่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ คนที่เขาไปช่วยเชย มีงบเบิกงบมาได้อีก ได้งบมาอีกแล้วก็ช่วยไม่ได้จริงทุกคนบางคนก็ตายไปกับสายน้ำก็มี เห็นไหมอาจารย์มันแย่จริงแล้วอาจารย์เห็นผลไหมว่าพอน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนนี้เช่นเช่นของไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมีอะไรมั่งที่เกิดขึ้นแล้วครับ
น้ำน้ำท่วมเนี่ยมันเสียหายเอาผมไม่รู้ว่าอ่าจากเสพจากข่าวนะฮะ
ครับ
อ่าเชียงราย
อืม
เชียงใหม่หรืออะไรเนี่ย
อืมอืม
โอ้เป็นพันล้าน
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม